เป็นจั่งใดนะคะพี่น้องคะสำหรับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลของแสงทองฟินแลนด์เมื่อคืนนี้ อืม
คนยิ่งใหญ่คนหลายแฮงยายาตั้งแต่เป็นอ่าเปิดฤดูกาลของแสงทองฟินแลนด์มีปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการคนมืดฟ้ามัวดิน
แม่นคนซาหลาย คนแชร์ คนซาคนเว้าถึงหลายว่าปีนี้แสงทองเฮ็ดยิ่งใหญ่อีหลี
อืม แล้วก็ใหญ่อีหลี
ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาเลยว่าแสงทองฟินแลนด์จัดปีนี้คือจัดใหญ่จัดเต็มสมสมกับว่าฉลองสองสองวันสองล้านวิวของฮอยใจบั้งไฟแสน
เออ ค่ะ
อู
สุดยอ้ดอีหลีค่ะพี่น้องคะอ่าพี่น้อง เอฟ ซี หลากหลายคนไปร่วมฉลองอ่าบั้งไฟแสนนำกันให้วางสั้นอืมแล้วก็เป็นอีหยังที่มาแรงมากสำหรับน้องเพลงอ่าพิมรดาของเฮาค่ะพี่น้องคะซึ่งเพลงก็ปล่อยไปได้แค่จักมื้อ
ค่ะ อืม อีหลี ค่ะ สองมื้อ
สองมื้อ
อือฮึ
ทะลุ
สองล้านอืม
สองล้าน สุดยอดบ่ค่ะพี่น้อง ปีนี้ถือว่าบอสบิ๊กกับบอสแพรวยิ่งใหญ่อลังการแฮง
โอ้โฮ อ่านขาดพร้อม
อืม
อ่านขาดพร้อม ปล่อยเพลงปุ๊บ เปิดวงปั๊บ คือ โอ้โฮ แล้วกระแสมาคือต้องบอกว่า อ่านเกมขาดด้วยอ่านเพลงขาดด้วย
อืม ใช่
แล้วน้องเพลงเขาเป็นคนร้องเพลงนี้ด้วย
ค่ะ
ก็เลยทำให้กระแสดีขึ้นเรื่อยๆ จากกระแสเขาดีอยู่แล้วสำหรับแสงทองฟินแลนด์เนาะแม่เนาะ
ค่ะ แม่น
พอปล่อยเพลงปล่อยซิงเกิลพอมันก็เป็นกระแสอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ เป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งสองวันติดเลยเนาะแฮชแท็กอันดับหนึ่งแล้วก็คือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือการจัด อ่าวางตัวศิลปินนักแสดงอหย่างสิแม่ คือดีไปหมดเลยวันนี้เมื่อคืนน่ะ
ค่ะ ดีไปหมด
อืม
ค่ะ แล้วก็ต้องยอมรับบอสบิ๊กยอมรับอีหลี
อีหลี ค่ะ
อันดับแรกต้องเว้าถึงอายุก่อนแหน่มันจั่งมีหม้องเว้า
แม่นค่ะ
อายุส่ำนี้เฮ็ดได้ขนาดนี้แหมพี่น้อง แล้วก็อ่านเกมขาด
แม่น
แล้วก็สามารถตัดสินใจที่สิ ตัดสินใจที่แบบว่า เออ แล้วก็ตอนนี้ล่าสุด เปิดค่ายเพลง
แม่นค่ะ
โตเกียวมิวสิกเป็นจั่งใด เอ้า เป็นอิหยังที่แบบสุดยอดอีหลีสำหรับ
อา
อ่า บิ๊กบอส บอสบิ๊กกับบอสแพรวของเรา
แม่นค่ะคุณแม่ขา
อืม
แต่ว่างาน ส งานเมื่อคืนนี่จัดอยู่ลานโกดังเนาะ
แม่นค่ะ
ลานโกดัง ซึ่งเมื่อคืนบอสบิ๊กก็ได้ออกมาพูดออก เอ่อ ออกมาขอโทษก่อนว่า ขอโทษพ่อๆแม่ๆนะที่ว่าปีนี้อาจสิยังบ่ได้เทปูนเด้อ ปี ปีหน้าสิเทปูนให้
ค่ะ
เพราะว่าปีนี้มันฉุกละหุก อืม เพราะว่า
แม่น
มันก็สิจื้นสิแฉะแหน่ บอสบิ๊กก็ได้ออกมาขอโทษขอโพยเมื่อคืนนี้ขออนุญาตก่อน ซึ่ง
ค่ะ
บ่คิดว่าพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นี่สิมาให้การต้อนรับเยอะขนาดนี้
หลายอีหลีมืดฟ้ามัวดินค่ะพี่น้อง
อืม
คนหลายมาก
แม่นค่ะพี่น้องขา
ค่ะ
แล้วก็เมื่อคืนนี้มีแจก แจกของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยในกลุ่มปิด ในกลุ่มปิดเมื่อคืนนี้บัตร
ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท
ค่ะ
ลุ้น ลุ้น ไอโฟน ลุ้นทองคำนะคุณแม่ขา
อา ค่ะ
ค่ะ ลุ้น ไอโฟน ลุ้นทองคำในงานลุ้นวัว
อา
ลุ้นทองคำ ลุ้นเครื่องใช้ไฟฟ้า
โอ้โฮ
หางบัตร
อืม จัดใหญ่อีหลี
แล้วแล้วคือเลิศคือ เลิศตรงนี้คือเอาเฉพาะคนที่อยู่ในงานเท่านั้น
นี่
บ่มีการแบบว่าอหย่างเลยโทรติดตอนนั้นต้องมาตอนนั้น ถ้าไม่มาโมฆะ
อืม อ๋อ
เอาตอนนั้นไม่มีการแบบว่าอ๋อได้แล้วก็คือหายไปไม่มีนะ
เอาตอนนั้น ค่ะ
เอาตอนนั้นคือชัดเจน อืมมาขึ้นบอดบีกับบอดแพ้วเลยประกาศเลย
อืม ค่ะ
ชัดเจนเลยคุณแม่คะ
ถือ
นี่ค่ะ อืม
ถือว่าเป็น อ่า ผู้นำทีมงานหัว หัวไฟแรงอะ
อ๋อแน่นอนค่ะบอดบิ๊กยังวัยรุ่นเนาะยังวัยรุ่นอยู่กะหัวคิดก็สิแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแน่สิมีแนวคิดเนาะคนรุ่นใหม่เนาะแม่เนาะ
ไฟแรงเออเนาะ สุดยอดอีหลีแหม อา คิด คิดเร็วทำเร็ว คนรุ่นใหม่คิดเร็วทำเร็วอีหลี
คนรุ่นใหม่เนาะ
แล้วก็
อืมคนรุ่นใหม่บอดบิ๊ก
อ่า ต้องยอมรับว่ามื้อ
มึง
มื้อคืนน่ะ น้องเพลงน่ะเพิ่นสิขึ้นเวที
ค่ะ
เพิ่นก็ไปให้บอสเพลงน่ะ
อือฮึ
ก็น้อง น้องเพลงเพิ่นก็เข้ามาไหว้ ก็ไป ไปเว้าไปนำ จนว่าน้องเพลงน้ำตาไหลเนาะ ขึ้นเวทีไปไห้เลยเนาะ ร้องเพลงพี่น้องก็หลายซะแหน่
กำลังใจเนาะให้กำลังใจเนาะ
กำลังใจล้นหลาม ค่ะ
บ่ว่าแต่ให้แต่น้องเพลงเด้พี่น้องขาทั้งตัวบอสบิ๊ก
ค่ะ
บอสบอสแพรวแล้วก็เอ่อบอสนิลุยอ่าพี่นิลุยก็คือไปบูมให้กำลังใจทีมงานทางด้านหลังเวทีก็คือเหมือนให้กำลังใจก่อนทำขึ้นทำการแสดง
อาเนาะ ค่ะ ค่ะ
ว่าทุกคนสู้แสงทองฟินแลนด์สู้
สู้
สู้สู้แบบนี้
ค่ะ
เฮ็ดให้เอ่อเขาเอิ้นว่าบุคลากรหรือพระเอ่อศิลปินเนี่ยแม่แม่
ค่ะ
ฮึกเหิม
ฮึกเหิม
สร้างความฮึกเหิมในหมู่คณะ
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อืมแมน
แล้วก็เป็นความสามัคคีในในทีม
แมน
โอ้ เป็นหยังคือขนคิงลุก <laughs> เออเบิ่งแหน่
เอาคนคิดเอาว่าถึงแบบเรื่องแบบนี้ไงแม่คนคิงลูก
เออ
นั่นแหละเขาเอิ้นว่าสร้างความฮึกเหิมในหมู่คณะสร้างความสามัคคีปลุกใจ
อา แม่นค่ะ
ปลุกใจคือถ้าใครทำผิดร้องผิดอะไรไม่ต้องมีว่ากันผิดแล้วผิดไปไม่เป็นไรทำหน้าที่หน้าเวทีให้เต็มที่อืม
ค่ะ การทำงานมันก็เป็นธรรมดาเนาะ
แมน
คน คนทำงานก็ย่อมมีความผิด ก็ต้องมีผิด
อืม
บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนเมื่อคืนมาพูดถึงเรื่องแขกรับเชิญสักหน่อย
ค่ะ
แขกรับเชิญเมื่อคืนน่าสนใจจริงๆนั่นก็คือหนึ่งเลยน้องอ้าอายสกุณาพรที่ก็เป็นกระแสเลยกับพ่อจ๋าพ่อนกพงศกร
ค่ะ ค่ะ อ๋อไปงานนี้ด้วย
เมื่อ แมนค่ะไปรับเชิญบนเวทีของแสงทองฟินแลนด์เมื่อคืนนี้
ค่ะ
ซึ่งน้องอ้าอายก็ได้ปล่อยเพลงเมื่อวานนี้ไง
อา
เมื่อวานนี้พอดีเลย
หลานย่างามบ่
ร้านยางงามบอเมื่อวานนี้ก็ไปสั่งสีสันไปสั่งความสุขความมวลซืนให้กับพี่น้องแสงทองฟินแลนด์อีก
ค่ะ ค่ะถือว่าผู้ใดได้ไปก็
อีก คุ้มนะ
คุ้มเกินคุ้มพู้นเดะ เดะ มื้อคืนนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
อืมนั่นแหละเพราะว่าสองคนนี้เป็นกระแสอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะน้องอาอายกับพ่อจ๋านี่ก็คือตอนนี้ก็คือไม่แผ่วเลยในโซเชียลเนาะคุณแม่เนาะ
บ่แผ่วค่ะ
อืมไม่แผ่วเลยนอกจากนั้นยังมีคุณพ่อวีวีรพงษ์วงศิลป์แล้วก็มาร์ควงศิลป์ไปด้วยไปร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ อื มค่ะ ๆ
และตามมาด้วยศิลปินคู่บุญเด
เป็น
อ่าคุณพี่เด่นชัยเด่นชัยวงศ์สามารถค่ะอืม
เด่นชัย ค่ะเพิ่นบ่เคยขาดหายจากกันดอก เพิ่นก็ยัง อ่า สนับสนุนกันอยู่ตลอดสำหรับบอสแพรวกับเด่นชัยนะคะ
แมน แมนค่ะเมื่อคืนนี้นี่ล่ะพี่น้องต้องบอกว่าจากกระแสตอบรับเมื่อคืนนี้จากคอมเมนต์หรือจากการดูไลฟ์สดการซื้อบัตรทั้งบัตรกลุ่มปิดเนาะแม่ไปดูในไปดูในงานก็ดีไปดูในงานนี่ไม่แน่ใจว่าแตก
ค่ะ ค่ะ
ห้าพัน คนหรือเปล่า
อื้อฮือ
ห้าพัน หกพันได้ไหม
หลาย
เพราะว่าเยอะมากๆเพราะว่าได้ยินได้ยินเขาประกาศเขาประกาศบอกว่าถ้ายอดซื้อบัตรตอนณตอนนั้นนะพี่น้องนะถึงห้าพันจะแจกวัวเพิ่ม
มันน่าถึงนะ น่าจะถึงนะ อาน่าถึงนะ ค่ะ อา
ว่าจังสั้นเด้ว่าจังสั้นนะตอนนั้นนะจะแยกกับมาดูว่าจักโมงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนั้นอืมเราจะแจกวัวเพิ่มแต่คาดว่าเห็นบอสบิ๊กมาลงแล้วก็คือตีห้าคนยัง
อา พะยะอยู่
เต็มเวทีอยู่แมนแม่ยังหลายอยู่เพราะว่าปีนี้เขาต้องบอกว่าบอสบิ๊กยังได้โพสต์เลยแม่บอกว่าโอ๊ยปีหน้าเฮ็ดหมอลำหมู่วงใหญ่ซะบ่คันคนสิมาเบิ่งหลายปานนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
เออ
สุดยอดอีหลีสำหรับวงหมอลำของแพรวพราวเนาะ
แต่ต้องยอมรับได้ว่าไปเบิ่งหมอลำซิ่งนี่หมอลำซิ่งคือวงแสงทองฟินแลนด์นี่ใหญ่เกือบเกือบสิส่ำหมอลำหมู่แหม
อืม ใหญ่ที่สุด เกือบส่ำหมอลำหมู่เออ แม่น ๆ ๆ บ่ว่าสิเป็นนักร้อง
ป๊าด
แดนเซอร์ หรือ อ่า เครื่องเสียงเวทีอิหยังยิ่งใหญ่
ค่ะหนูไปเบิ่งอยู่ไสก่อนล่าสุด
บ่บ่คือหมอลำซิ่ง คือหมอลำหมู่ คือว่านั่นล่ะ
เออคือหมอลำหมู่เวทีอีหลีของเพิ่นเดะแหมบ่แม่นเวทีที่เพิ่นไลฟ์สดเดะเวทีใหญ่ของเพิ่นน่ะแหมแม่
เออ ค่ะ แม่น
ป๊าดไปเบิ่งนะอยากไปเบิ่งค่ะพี่น้องขาก็คือโอ้โฮอีกนิดเดียวก็หมอลำหมู่แหม
ค่ะ ปีนี้แฮ่ง
อืม
แฮ่งยิ่งใหญ่เดะญาญ่า
แม่นยิ่งใหญ่อีหลี
ปีนี้แฮ่งยิ่งใหญ่แล้วก็มี อ่า ทีมงานศิลปินเข้ามาเสริมทัพ ยิ่งทำให้แสงทองฟินแลนด์ยิ่งมีชื่อเสียงมาก โอ๊ย
แม่น
บ่มีคำสิเว้าโลดสำหรับ
ก็มันยิ่งใหญ่อีหลีหลังจากที่ก็เคยไปก็เคยไปเอ่อสัมผัสกับคุ้นเคยกับบรรยากาศดีเนาะแม่เนาะเพราะหนูก็เคยไปที่สำนักงานแสงทองฟินแลนด์ไปงานเอ่อบั้งไฟนี่แหละไปงานบั้งไฟแล้วรู้สึกว่าป๊าดเพิ่นจัดได้เฮ็ดใหญ่ยิ่งใหญ่อีหลีงานภาษางานภายในภายในหมู่บ้านแหม
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดแบบว่าขบวนฟ้อนชุดอิหยังคือจัดเต็มปานนั้น
คือจัดเต็ม แม่น
ป๊าดตั้งแต่เอ่อบอสแพรวยังบ่ทันได้คลอดน้อง
ค่ะ
เอ่อโตเกียวเลยแหมตอนยังอุ้มท้องอยู่แหมแบบ
โตเกียวค่ะ ค่ะ
ป๊าดเพิ่นเฮ็ดยิ่งใหญ่อีหลี
ค่ะ
สมซาสมลืออีหลีพี่น้องขาไปต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับแสงทองฟินแลนด์เนาะแม่เนาะอืมอ่ะฝากเป็นกำลังใจให้แสงทองฟินแลนด์นะคะแม่คะ
ค่ะ ก็ฝากไปถึง อ่า เอฟ ซี พี่น้องซุผู้ซุคนค่ะพี่น้องคะ ปีนี้ค่ะ ผู้ใดที่ อ่า ติดตามผลงานของแสงทองฟินแลนด์ รับรองว่าบ่ผิดหวัง เพราะว่าบอสบิ๊กจัดใหญ่จัดเต็ม บอสแพรว บอสบิ๊กจัดใหญ่จัดเต็มค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากสำหรับแสงทองฟินแลนด์ในปีนี้ค่ะ
ค่ะนั่นล่ะค่ะเป็นเรื่องราวดีๆที่เฮานำมาฝากกับคำซาคำลือพี่น้องต้องไปเบิ่งให้เห็นกับตาไปฟังกับหูว่ามันจริงหรือเปล่าว่าแสงทองฟินแลนด์ฤดูกาลนี้เขาจัดหนักจัดเต็มอีหลีแต่ว่าเมื่อคืนนี้เขาซากันว่าจั่งซั้นแล้วก็ภาพที่ถูกแชร์ออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆ
แม่น แม่นค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วฤดูกาลนี้ฝากแสงทองฟินแลนด์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ่ะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนแม่ลูกสิขอลาไปก่อนนะคะในมื้อนี้สวัสดีค่ะ